ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มาชมเหรียญแซยิคครบรอบ เจ็ดสิบหก ปีของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพศ สองห้าสี่หนึ่งครับ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำครับ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้าง จำนวน ห้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญครับ ครับ ที่ได้ชมเนี้ยเป็นของปลอมเลียนแบบนะครับ แม้จะเป็นเหรียญปลอมเนี่ยแต่ราคาเนี่ยก็ยังค่อนข้างแพงอยู่ครับ ในสนามพระเนี่ยเหรียญปลอมเนี่ยก็จะตกอยู่ที่ราคา ตั้งแต่สามร้อยบาทถึงเกือบ หนึ่งพัน บาทนะครับ ครับมีราคาครับของปลอมครับ ครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญแท้ๆนะครับให้สังเกตตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงจุดที่ผมชี้มาเนี่ยก็จะมี การตอกหมายเลขกำกับไว้ครับถ้าเป็นเหรียญแท้ครับ ตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายของจอภาพนะครับ ก็จะมีการตอกหมายเลขกำกับครับ และตรงนี้ครับ ตรงจุดนี้ถ้าเป็นเหรียญแท้นะครับ ก็จะมีการต่อโค้ด กำกับไว้ครับ ครับแต่เหรียญของปลอมเนี่ยจะไม่มีครับ สังเกตนะครับ ของปลอมทำเหมือนครับ ครับ ด้านหน้าภาพขยายครับ ครับ ด้านหลังเหรียญของหลวงพ่อเปิ่นครับ ก็จะเป็นหน้าเสือครับ ของปลอมก็ทำสวยครับ ถ้าคนไม่เคยเล่นเนี่ยเขาก็จะตีเป็นของแท้ทันทีครับ ครับ ของปลอมก็ทำได้ชัดดีครับ ครับ ขอบเหรียญครับ ของปลอมครับ ครับดูรอบๆเหรียญครับ ของปลอมครับขอบเหรียญ ด้านข้างครับ ครับ ดูดูไปกันหลายด้านนะครับ ของปลอมก็ทำสวยครับ ครับ ส่วนผมก็มีแค่นี้ครับ ถ้าชอบกันเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ